เออ <laughs>
นี่
หิวเข่าครับ
นี่ดูดิดูดิ
อ่ะยกขึ้น
ดูดิดู
เออ
เอาดูดิ
โอ้ย
อเมริกาคุณไม่ได้เกิดขึ้นนะครับผมสวยมาก ยังอยู่ครับ
หมวกหล่อๆเท่ๆใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่ามาคุณ
จากอเมริกา เอา โอ้โหลัดมาหลังบ้าน
โอ้โห
อุ้ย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  เอาเอาแล้วเอาแล้วโอ้ปาดแลดน้ำก้นเอียงกันเนี่ยอู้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 
ครับ
ครับกันแล้ว ได้อะไร ฮะ
เข้า
หมอเขา
เข้าเข้าไรบุรี
ไปแล้วครับ ไปไป โอ้ เขาก็กินแซ่บครับ สวัสดีค่ะ
เข้าไรบุรี
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตามหมอเขาแล้วบัดนี้
อะไร
ตามหมอเขาตามหมอเขา
มาเลย เฮ้ย
ปั้นปั้นปั้น เออ
มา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 
โอ้โหโอ้โอ้โอ้ หุ่นน่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นขั้นขั้น ถูจะเข้ากันหุ่น โอ้ไปตามมั่นแถมิง
มา มา เอา
หุ่น
มา
เออเออ เลียนเข้าไปยัง มาพี่มาพี่ออกมาออกมา
ต่อกันเร็ว
เ
ขึ้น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 
ออเออเออ
นี่ดิ
เออ
นี่
หิวเข่าครับ
นี่ดูดิดูดิ
อ่ะยกขึ้น
ดูดิดู
เออ
เอาขึ้นดิ
โอ้ย
ดูดิ ขึ้น
เออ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 
นี่ลูกตีตกลูกตกลูก
เออ เออ เออ
แซ่บปะ แซ่บปะบอกกันแซ่บปะ ดู
โอ้โห โอ้ขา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 เออ
ข้าวไรเบอรี่ครับผม ไม่ได้เสียอะไรนะ <laughs> มันเย็นข้าวเย็น
กินหอดเขาไล่เบอร์รี่
อืมไรเบอรี่ตัว
ไป
ไปไหน โอ้ไปนู่นเหรอปะ
ไป
ไปแม่ไปแม่เร็วๆเอาข้าวไปแม่เร็วๆ
นั่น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 
เนี่ยพี่ตู้พี่ตู้
ไม่
ทำอะไรพี่ตู้สิ
อย่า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 หาเรื่องหอดพี่ตู้
ไปนี่มามามา
เออเพื่อนหนูนั่นน่ะ
มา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  มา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 ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว เอามาเขานี่
กินบ่เขาน่ะกินบ่
เอายางออกมาเอารถมา เจ้าที่เหรอ
ตามครับตามตามหมอเขา
นี่
เออ
เจ้ามา ป่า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 ไปแล้วไปแล้วป่า มามา เร็วเร็วมามาเก็บมา รอรถมา
อือหือ
หมดแล้วคุณยายหมดแล้ว มาเออมาเออเออเออมามามา
อู้อู้เออ
เก็บมา เก็บมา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  เก็บมามามาเออมามาเร็วเร็ว
โอ้
มามามา เก็บ
เก็บเอาเก็บเอาลูกหลานเก็บเอา
มาเออมามามาเก็บเก็บไปดิ
เออ ไป
เก็บสูงเก็บสูงเก็บสูง เก็บสูงเก็บสูงสูงสูง
เออ
เก็บกันเก็บ
เออ
เก็บกันเก็บกัน มา
โอ้
เก็บกัน เก็บดิ
คนอยากกินข้าวเนาะ
เก็บไปดิ เก็บไปดิเก็บมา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  เก็บมา
อืมอืม
อันตราย
โอ้ นอนลงไปทางต่ำนั่นลุกบ่ได้เด้อนั่นเด้อ
เอา
อันหนึ่งสองสาม
ลุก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 
อือเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนสิบอกเขานอนบางตั้มเขาสินอนมาเอา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกันฮัลโหล มามา
อืม
มาฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้โห เออ
ไปลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกลุกลุก
ดูท่านอน <laughs> อืออือ
นี่ลูกช้างเด็กไม่เป็นไรหรอก
อืม เออ
แซ่บปะ แซ่บปะบอกกัน
ซ้ำกันไปนี่ท่าแป้ง
แซ่บปะ
ฮะ
เข้าไปแล้วอืมไป เมื่อ
เบิดแล้ว หมดแล้วเข้าเครื่องหม้อเบิดแล้ว
ตากินเขาเครื่องหมูอย่างเงี้ย ไปไปไป ไปไป
เบิดแล้วลูกเบิดแล้วเบิดแล้ว บ่รู้ล่ะตามอย่างเดียวล่ะครับ
หมดแล้ว
บ่มีอีกแน่ติ
หมดแล้ว
บ่มีอีกจักเครื่องหม้อแน่ติครับ
หมด ไปเมื่อไหร่ ขอบคุณชื่อสวยคุณมิหนึ่งสุดาพรครับขอบคุณครับ ให้เดินไป
เสื้อสวยมาใส่เลี้ยงช้าง
คุณเป็นที่ไหนน้องนี่ไม่เชื่อใครเลย
บัดยามไปทางอื่นก็ใส่เสื้อขาดค่ะ <laughs>
กันสองสามเลย เฮ้ยมาเออเออมาเออมาเออมา มามามาขึ้นมา
เอาข้านข้านข้าน
เอ้ย
โอ้ยอยากใส่หมวกครับ
อ่ะยิบ เอามายิน นี่เจ้ามือนี่ดิ มันยิบหมวกให้เลย เจอนะนี่นะ นี่ ยิบเย็บ เย็บดิ เย็บไปดิ มานี่นี่
เออ
นี่นี่
เออ
เอ๊ะ
<laughs>
นี่
เออ
ให้กูมานี่มามามา
โอ้
มามามา
หมวกหล่อๆหมวกเท่ๆจากที่ไหนเนี่ย
นี่มามา เก็บมา ไม่เฮ้ย
โอ้ยเก็บมาเก็บมาลูก
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมาดิ เก็บมาเก็บมาเก็บมามามา
เออ
มาเนี่ยมา มามานี่นี่มา
เออ
กูจะใช้ได้ไหมตามไปดีไหมลูก ขอบคุณนะครับหมวก อเมริกาคุณไม่ได้เคยกินนะครับอุ้ยสวยมาก ยังอยู่ครับหมวกหนัง
หมวกหล่อๆเท่ๆใส่แล้วหล่อใส่แล้วเท่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณจะมาคุณ
จากอเมริกา เอ้า โอ้โหลัดมาหลังบ้านสัมพ่อเพิ่นปาด
โอ้โห ปาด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 
อ้วนอ่ะ
เมื่อเอิญลูกเอิญลู
แม่กับพ่อแม่
ก
ไปเที่ยวไหนมาครับ
เอาเอาเอาทั้งหัวมียังดีวะ
เอ๊ะ
หัวมียังดีวะ
เม้ง
จะมาได้พ่อโอ้มายังดีมาได้พ่อแม่
โอ้
มีของดีวะ
เออพอคุณมีของดีบ่
นี่เนี่ยเนี่ยคุณว่ะ
อืม
เอง
เห็นพายกระเป๋าเรา พุ่น
อันแม่เล็กเข้าไปสั่นเรียนนี่เด้อ
พุ่น เนาะจ้าจ้า
เอา
ปีหลังเดี๋ยว
สวัสดีครับเสียงเนี่ยฟัง
ครับมัน
ครับก่อน
ฟังตาจะยินเสียงเอาเสียง
เดี๋ยวก่อน
เออแน่นอน
ดังดัง
อืม
แน่นอน
เพิ่นหูเนาะ
ใช่เมนูนี่
คุณหูดีไอ้ที่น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 ี่เนาะ
เออ
นี่นี่แล้วนี่เนาะ
เอากินนมกินนม ไปกินนมก่อน
นี่นี่นี่
อีนม
มาแล้วมาแล้ว
กินนม
มาแล้วมาแล้ว
เห็น
ฮะ
กินนมกันนะดู
ใจละกินนม
เพิ่งมันมียังดีหรอกอยู่ลังอยู่ลังนมอยู่ลัง
มาแล้ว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  เสียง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 
เออ
นิดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
แม่โม แม่โมเพิ่นเตี้ยแม่มันอันแต่คันแม่เพิ่มพูนมานี่พอดีเด้
เอา เออ
นี่มาแล้วลูก
เพิ่นเข่าเต้าเด้พอดี
มาแล้วมาแล้ว
มานี่ต้องไป
กินนมบนไปยังจะเพิ่งมันมีนม
เอาแล้วเอาแล้ว พุ่น
อย่าไปนี่น้องนี่ถอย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  ถอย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 คุณน้อง
อืม
เธอมา
ถอยถอยถอย
เธอมา
โอ้ยเนาะ
หลังปีดีเลยหลังปีดีเลยวะเออ
ย่างอ้อมมาตั้งแต่ทางใดจ้ะนี่
กูแล้วมาตาทุนหัว
ไปบ้านที่ทุ่นหัว
อืม
ปาด
เบิ่งว่ะเบิ่งเฮ็ดน้องอ่ะโอ้โอ้
โอ้โอ้ โอ้ย
ไอ้มิ่ง
เอาเลาะ
พุ่น
อุ้ยนี่แม่
อ๋อ
อืม
ดูอ่ะ
อ๋อนี่
อันนั้น
เออเออไปไปไป
เดี๋ยวแม่มูเข้าบ้านละไปไปไปสั่น
ไปบ่ไปน้ำเมโมบ่
เออแน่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 มิ่ง
มึงเบิ่งน้องเบิ่ง นี่แม่
แม่เขาแม่เขา
โอ้
โอ้ยโอ้ย
แค่กระแทเด้อมิ่งนี่ วิ
เด็กกี้เป็นเมียเขาได้ดิ
อื
เออรู้อยู่
ม
เออ
ไอ้มาก่อนเด้ไอ้มาก่อนเด้นะโมจิว่าติเนาะ
ถอยถอย ทำน้องทำไม
อืม
ห่วงนอกห่วงไง
ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยค่ะ
หมดนี้ไปแล้ว
ไปส่งแม่โมไป
ไปไปส่งไปหมดเย็น
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ